สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฟ้าพิม ชาแนลค่ะ วันนี้พิมจะพาเพื่อนๆมารู้จักต้นไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศที่น่าปลูกอีกหนึ่งต้นนะคะ นั่นก็คือฟิโลเดนดรอนมรกตหยกค่ะ ฟิโลเดนดรอนมรกตหยก หรืออีกชื่อหนึ่งที่เรียกก็คือฟิโลเดนดรอนอเมซอนนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ฟิโลเดนดรอนอเมซอนมีถิ่นกำเนิดอยู่ในอเมริกาใต้ของบราซิลนะคะเพื่อนๆ ถือเป็นไม้ที่ปลูกง่ายแตกกอเร็ว และถ้าเป็นใบด่าง ก็ถือเป็นไม้ใบด่างที่ได้รับความนิยมมากเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ เป็นพืชที่ได้รับความสนใจมาโดยตลอด อีกทั้งยังเป็นไม้ฟอกอากาศอีกด้วยนะคะ ฟิโลเดนดรอนมรกตหยกจะชอบแสงแดดรำไร หากได้รับแสงแดดจัดใบจะไหม้นะคะเพื่อนๆ ส่วนการให้น้ำ ฟิโลเดนดรอนเป็นพืชที่ชอบน้ำปานกลาง รดน้ำวันละครั้ง หรือจนกว่าวัสดุปลูกจะเริ่มแห้งก็ได้นะคะเพื่อนๆ ไม่จำเป็นต้องรดน้ำบ่อยๆนะคะ วิธีขยายพันธุ์ของฟิโลเดนดรอนที่นิยมมากที่สุดก็คือการปักชำยอดนะคะเพื่อนๆ ซึ่งการปักชำปักชำได้ทั้งในน้ำและในดินนะคะ การปลูกวัสดุที่ใช้ปลูกจะมีมะพร้าวสับผสมดินเล็กน้อย หรือถ้าปลูกในน้ำเพื่อนๆควรจะใส่ปุ๋ยน้ำบำรุงเขาด้วยนะคะเพื่อนๆ และการปลูกในน้ำจะโตช้ากว่าปลูกในดินนะคะ ฟิโลเดนดรอนเป็นไม้ล้มลุก มีรากอากาศ สามารถเลี้ยงดูได้ทั้งในบ้านและนอกบ้านเลยนะคะ ถ้าเลี้ยงในบ้านควรเป็นที่ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก แต่ถ้าอยู่นอกบ้านต้องเป็นที่ที่มีแสงแดดรำไร ต้นฟิโลเดนดรอน ถ้าเราดูแลเขาถูกวิธี เขาจะอยู่กับเราได้นานหลายปีเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ ฟิโลเดนดรอนมรกตหยก เป็นไม้มงคล ความหมายดี ปลูกง่าย ดูแลไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ ส่วนในด้านความเชื่อนั้น เชื่อกันว่าถ้าปลูกไว้แล้วจะเสริมความมั่งมี เสริมฮวงจุ้ย เสริมการงาน เสริมการเงินให้ดีขึ้นด้วยนะคะเพื่อนๆ แต่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ชอบกันบ้างไหมคะ ฟิโลเดนดรอนมรกตเขียว หรือฟิโลเดนดรอนมรกตหยก ใบเขาเขียวเงางามสวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ น่าหามาปลูกมากเลยใช่ไหมคะ สำหรับพิมพ์แล้ว ฟิโลเดนดรอนมรกตหยก เป็นอีกหนึ่งต้นไม้ที่น่าหามาปลูกประดับบ้านเรือนมากเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ พิมพ์ชอบเขามากๆเลยนะคะ พออย่างน้อยเวลาที่เรามองเขาทำให้จิตใจเรารู้สึกสดชื่นเบิกบานมากเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ พิมพ์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆต่อๆไปของฟ้าพิม ชาแนลด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะคะ เจอกันใหม่กับสาระดีๆในคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆ ฟ้าพิม ชาแนลค่ะ สวัสดีค่ะ